ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เลิกเหนียมท่าทีทักษิณชัดสะกิดแพทองโพยตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอาวุโสเลยก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของการปราศัยหาเสียงของคุณทักษิณที่เรียกว่าดุดันนะครับซัดแหลกนะครับโอ้โหเรียกว่าออกมานะครับหลายๆคนนะครับก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหอันนี้นะครับเป็นการหาเสียงนะครับเลือกตั้งนายกอบจ.หรือเป็นการที่ใช้เวทีเหล่านี้ในการพูดนะครับเรื่องต่างๆกันแน่นะครับ6 มกราคม 258 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช โพสต์เฟซบุ๊กเทพไทยคุยการเมืองนะครับเรื่องนะครับหรือไทยจะมีตำแหน่งนะครับนายกรัฐมนตรีอาวุโสนะครับ ระบุว่าถ้าใครได้ติดตามการปราศัยหาเสียงนายกอบจ.เชียงรายของนายทักษิณชินวัตรแล้วจะเห็นว่าการปราศัยเต็มไปด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองมากเปรียบเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารประเทศในนามรัฐบาลได้อย่างละเอียดในหลายประเด็นเช่น การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศให้ความมั่นใจว่าปีหน้าปี 2568 เนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเป็นการขายฝันให้ประชาชนแทนรัฐบาลเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีเอง 2 ได้ปราศัยเรื่องการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลประกาศนะครับไว้เทคโนโลยีจะเสร็จนะครับในเดือนมีนาคมพอเสร็จแล้วจะโอนเงินให้คนที่มีอายุต่ำกว่า60 ปีลงมาส่วนวันที่ 29 มกรานี้จะเป็นเงินให้นะครับสำหรับผู้ที่สูงอายุนะครับ60 ปีขึ้นไปและจะให้คนหนุ่มสาวเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีและอีกหน่อยนะครับการติดต่อกับรัฐบาลจะผ่านดิจิตอลวอลเล็ตทั้งหมด3ยังพูดถึงการขันน็อตรัฐมนตรีให้ทำงานให้ได้โดยอ้างคำพูดของนางสาวแพทองธารว่ากำลังนั่งไล่ให้รัฐมนตรีไปพูดกับข้าราชการก็มีคำแก้ตัวสารพัดนายกรัฐมนตรีก็ไปพูดกับรัฐมนตรีว่าต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้จะเปลี่ยนคนมาแทนรัฐมนตรีจึงจะกระเตื้องนะครับทั้งที่เป็นความคิดของนายทักษิณทั้งสิ้นนางสาวแพทองธารคงไม่กล้าที่จะไปคาดโทษกับรัฐมนตรีคนใดเลย 4 เรื่องไฟฟ้านายทักษิณคิดว่านะครับปีนี้นะครับค่าไฟจะต้องลดไปอยู่ที่เลข 3 ไม่ใช่เลข 4 ใจอยากให้เหลือเกิน 3.50 บาทแต่คงได้แค่ 3.70 บาทกำลังให้เขาช่วยทุบอยู่ปีนี้ค่าไฟลงแน่เห็นตัวเลขแล้วทุบได้ 5 ได้ประกาศการแก้ไขปัญหาค่าอาหารสัตว์ค่าปุ๋ยค่ายาก็จะให้ลดลงเรื่องนี้ต้องทำให้เป็นจริงภายในปีนี้ให้หมดทุกอย่างทั้งที่รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบไม่ได้พูดอะไรเลย 6 แถลงแผนรัฐบาลว่าปีนี้ต้องทำงานหนัก 1 เรื่องของยาเสพติดเอาให้เกลี้ยง 2 นะครับคอลเซ็นเตอร์ต้องเอาให้เกลี้ยง 3 การผูกขาดทุกรูปแบบต้องเอาให้หมดเพื่อให้พี่น้องมีค่าใช้จ่ายในชีวิตที่ต่ำลงทำรายได้ให้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสดีขึ้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในปี 2568 7นะครับยังตอบคำถามเรื่องข่าวการปรับครม.ว่านะครับยังไม่ปรับตอนนี้กระแสข่าวจะปรับนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกนายทักษิณก็บอกว่ายังทำงานกันได้ยังไม่มีการปรับครม.จากคำปราศัยและการตอบคำถามของผู้สื่อข่าวจะเห็นได้ว่านายทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงจึงไม่จำเป็นจะต้องเหนียมอายอะไรอีกแล้วถ้าจะปรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการก็ให้นางสาวแพทองธารตั้งขึ้นมาหรือจะเอาแบบอย่างประเทศสิงคโปร์ที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีอาวุโสนะครับแต่ถ้าเพื่อให้สมศักดิ์ศรีก็ตั้งตำแหน่งใหม่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอาวุโสเสียเลยอันนี้เขาเป็นข้อมูลนะครับที่คุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เอาไว้นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าวันนี้ถามว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์กับประเทศชาติมันก็ดีแต่ต้องรู้บทบาทของตัวเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ